สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง qonnae กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมาทำคลิปจัดห้องกันอีกแล้วใช่ ก็คือเราทำ move in vlog ไปแล้วใช่ไหมซึ่งจะบอกว่าคลิปนั้นก็คือดังมากแบบไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ว่าก็มียอดวิวเยอะที่สุดในช่อง ซึ่งแบบว่าภูมิใจมาก แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ดังอยู่คลิปเดียวนะคะ ก็เลยจะมาทำอีกรอบนึงเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ก็ห้องก็เริ่มรกแล้วในระดับหนึ่งอะสภาพห้องตอนนี้ก็คือแบบ รกไม่ไหวแล้วคือ อันนี้ก็คือโต๊ะทำงานของเราซึ่งไม่ได้เก็บมานานมาก แล้วก็แบบอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดจากโต๊ะทำงานกันก่อนเลยละกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราเคลียร์ของตรงนี้โซนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออก อันนี้ออก แล้วก็ข้างบนออกด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเฮ้ยเคลียร์ของแล้วไปวางไว้ที่ไหนนะ วางอยู่บนเตียงแล้วก็ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือสภาพหลังจากที่เราเคลียร์ของทุกอย่างออกไปหมดแล้ว อันนี้คือแบบเราตอนแรกเราเอาโปสเตอร์ออกหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเก็บไว้นะคะ เพราะว่าแบบเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการติวสอบอะไรอย่างนี้อู้เอสตาเอสตาเอสตา ทุกคนค่ะ เกิดเรื่องไม่คาดคิด เราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าเราพบสิ่งมีชีวิตในห้องเรา มันคือแบบมันคือตัวอะไรไม่รู้มันขยับได้ด้วยอ่ะ ทุกคนมีใครรู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะอ้าฮะช่วยด้วยนะ เฮ้ยได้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  โอเค สบาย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 ทิ้งไปทั้งอันเลยได้ปะ อยู่ไหนแล้วอ่ะเอ้าหายไปแล้วอ่ะทุกคนน้องหายไปแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ต่อยขาว่าไม่ไม่ไม่ ไม่เขาน่าจะลงไปแล้วเหรอเนาะเออ ตายแล้ว โอเค เรามา จัดห้องกันต่อเถอะ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ผ้าปูกับใส่เข้าไปใหม่ นะคะ ใช่ ผ้าปูนี่แบบควรจะเอาไปซักว่าหรือแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะเครียดก็แบบ สะบัดนี้ก็พอ เป็นการสะบัดฝุ่น ซึ่งถามว่าสะบัดแล้วมันก็ยังอยู่ในห้องเหมือนเดิม แต่ว่านั่นแหละ อยากให้ดูสภาพ มันผ่านการใช้งานอย่างหนักมาก คือแบบ อันนี้ทำอะไรหกอ๋อ อันนี้น้ำยาทาเล็บหก แล้วก็อันนี้ก็คือแบบรอยปากกาอะไรใดๆคือแบบโศกนาฏกรรมนะคะ อันนี้เชลฟ์หนังสือ ควรจะเปลี่ยนที่วางบ้างปะแต่ว่าอยากวางตรงนี้ดีแล้วอะ เราวางตรงนี้เนี่ย ทุกคนเราคิดออกแล้ว ก็ง่ายๆเลยใช้ masking tape แปะไป แต่ไม่รู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ ทุกคนได้แล้ว <laughs> มันออกมาประมาณนี้ก็ได้อยู่แหละ อันนี้ที่เราดึงออกมาก็แปะกลับเข้าไปใหม่ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าดึงออกทำไมตั้งแต่แรก แล้วก็มีโปสการ์ดอันนี้เราซื้อมาจาก น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบบ้านข้างวัดตอนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะแบบ น่ารักมาก ใช่ใช่อันนี้แหละ ซื้อจากบ้านข้างวัดก็เดี๋ยวแปะเข้าไปด้วย นี่เลยทุกคนอันนี้ก็คือ ผลงานที่เรานั่งจัดมาเกือบชั่วโมงนะคะ แต่ว่านี่อันนี้ก็คือลาบูบูท่ามกลางแบบ ฝูงสัตว์ทะเล อันนี้น่ารักมากมันเป็นแบบของซาริโอเดี๋ยวจะประกอบให้ดู มันจะเป็นเหมือนแบบ เรียกว่ายังไงดีอะกล่องชั้นวางของ ซึ่งถ้าประกอบเสร็จแล้วมันจะน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ทุกคนพอประกอบเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ น่ารักมาก คือแบบ <gasps> เดี๋ยวเราจะ อุ้ยเอาจริงมันเริ่มเยอะมากเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาอ๋อไม่งั้นตุ๊กตาตัวเล็กๆเราอาจจะย้ายเข้ามาในนี้แทน เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแบบว่า สิ่งที่เราผลที่ได้จากการที่จัดมา ชั่วโมงกว่าๆ เย้ คือแบบว้าว คือโต๊ะ สวยมาก มีกำลังใจในการเรียนแล้ว แต่เดี๋ยวให้ดูเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังยังไม่ได้เคลียร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลงไปกินข้าวกลางวันก่อน เพราะว่ามีเรียนพิเศษต่อ ก็เดี๋ยวลงไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเก็บทีหลังละกัน คือถ้าใครอยากให้ทำคอมเมนต์ เอ้ย ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนคอนเทนต์อย่างมาก แบบคิดไม่ออกเลยว่าจะถ่ายอะไรดี นั่นแหละ บ๊ายบาย เจอกันจ้า